بسم الله الرحمن الرحيم.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาและปราณีเสมอ สิ่งที่จะนำเสนอเรื่องราวต่อไปนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้และการปฏิบัติอย่างไรกับชีวิตในเรื่องของการทดสอบพี่น้องผู้ศรัทธาที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย การสรรเสริญ ทั้งหลายนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ความจำเริญและความสันติจงประสบแด่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮ์ทุกท่าน พึงทราบเถิดว่าชีวิตในโลกนี้เป็นโลกแห่งการทดสอบ อัลลอฮ์ได้ทดสอบบรรดาผู้ศรัทธา ทั้งในด้านความสุขและความทุกข์อุปสรรคและความง่ายดายการมีสุขภาพที่ดีและการเจ็บไข้ได้ป่วย ความมั่งมีความร่ำรวยและความยากจนความยากไร้ และการทดสอบเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ไฟต่ำการเคลือบแคลงสงสัยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่ากุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต วะนับลุกุมบิชชัรวัลค็อยริฟิตนะฮ์วะอิลัยนาตุรญะอูนในซูเราะห์อัลอัมบิยะห์อายะห์ที่35อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าทุกชีวิตย่อมต้องลิ้มรสแห่งความตาย และเราจะทดสอบพวกเจ้าด้วยกับความชั่วและความดี และพวกเจ้าจะต้องกลับไปหาเราอย่างแน่นอน ในโองการนี้ชี้ให้เราได้รับทราบบางครั้งว่าอัลลอฮ์นั้นจะทดสอบเราให้พบกับอุปสรรคปัญหาชีวิตในการดำเนินชีวิตในโลกนี้และบางครั้งอัลลอฮ์จะทดสอบเราให้เรานั้นได้รับความสุขสบายปัจจัยยังชีพมากมายเพื่อที่จะแยกแยะและเป็นที่ประจักษ์ให้รู้ว่า ใครบ้างจะเป็นผู้ที่ขอบคุณเมื่อเขาได้รับ หรือจะเป็นผู้ปฏิเสธไม่ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเพื่อที่จะประจักษ์ให้เห็นว่าใครบ้างที่จะอดทนกับบททดสอบใครบ้างที่หมดหวังสิ้นหวังกับสิ่งที่เขาประสบ เป็นน้องผู้ศรัทธาครับอิบนุอับบาส ได้ให้ความหมายในโองการนี้ในคำพูดที่ว่าวะนะบลูกุมนั่นหมายถึงว่าเราจะทดสอบด้วยกับความดีและความชั่ว หมายถึงความดีก็คือความสุขความชั่วก็คือความทุกข์สุขภาพที่ดีการเจ็บป่วยความร่ำรวยความยากจนสิ่งที่เป็นของฮาลาลของฮารอมและการยอมสวามิภักดิ์หรือจะเป็นคนที่เนรคุณด้วยกับทางนำหรือทางที่หลงผิด ดังกล่าวนี้เป็นการอธิบายในหนังสือตัฟซีรอิบนุกะซีร ส่วนในคำที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าวะอิลัยนาตุรญะอูนั้นหมายความว่าอย่างไร แล้วเราจะตอบแทนสิ่งที่พวกเขานั้นได้กระทำเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นความดีความชั่วที่พวกเจ้าได้ปฏิบัติเอาไว้หากว่าใครอยู่ในสถานะของผู้ศรัทธาที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ในกฎสภาวะการที่พบเจอ เขาก็จะได้รับการตอบแทนที่ดีแต่ถ้าหากว่าเขาเป็นคนที่เนรคุณต่ออัลลอฮ์ เขาก็จะได้รับการลงโทษอันเจ็บแสบอย่างแน่นอน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า วะลานะบลูวันนะกุมบิชัยอินมินัลคอฟิวัลญูอวะนักซิมินัลอัมวาลวัลอันฟุซิวัสซามารอตวะบัชชิริสซอบิรีนพี่น้องครับอัลเลาะห์บอกว่าแน่นอน เราจะทดสอบพวกเจ้าเพียงเล็กๆน้อยๆจากความหวาดกลัว อัลคอฟ วันญูอความหิวโหยวะนักซิมินัลอัมวาตและการสูญเสียอย่างหนึ่งอย่างใดจากทรัพย์สิน และชีวิตและพืชผล และอัลเลาะห์บอกว่าวะบัชชิริสซอบิรีนเจ้าจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่อดทนเถิดอัลลซีนะอิซาอัศาบะตุฮุมมุซีบะฮ์กอลูอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนอุลาอิกะอะลัยฮิมศอลาวาตุมิรร็อบบิฮิมวะเราะห์มะฮ์วะอุลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูนในซูเราะห์บะเกาะเราะห์อายะห์ที่155ถึง157อัลเลาะห์บอกว่าคือบรรดาผู้ที่ลั่นวาจาเมื่อเขาประสบกับเคราะห์กรรมว่าแท้จริงแล้วเรานั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลเลาะห์และแน่นอนพวกเราจะกลับไปยังพระองค์ชนเหล่านั้นแหละพวกเขาจะได้รับคำชมเชยการเอ็นดูเมตตาจากพระเจ้าของเขาและชนเหล่านั้นแหละเป็นผู้ที่จะได้รับทางนำที่ถูกต้อง พี่น้องที่อีมานศรัทธาต่ออัลเลาะห์ ในดังกล่าวนี้อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวชมเชยและอัลเลาะห์ยังยืนยันว่าอัลเลาะห์นั้นจะทดสอบพวกเจ้าจากความกลัวความหิวการสูญเสียชีวิตทรัพย์สินมากมาย แต่จงแจ้งข่าวกับคนที่อดทนพวกเขาเหล่านี้เวลาเขาประสบ กับปัญหาชีวิตหรืออะไรก็ตามที่เป็นบททดสอบเนี่ย พวกเขาก็จะบอกว่าแท้จริงแล้วทุกอย่างนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลเลาะห์และเราจะต้องกลับไปอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ คิดทบทวนชีวิตในขณะนี้ตอนนี้ ว่าเราทุกคนนั้น ถูกบททดสอบจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และแน่นอนอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังกล่าวอีกว่า อัมฮะซิบะตุมอันตัดคุลญันนะวะลัมมายะติกุมมะซะลุลลซีนะคะลามินกับลิกุม มัสซัตฮุมุลบะซาอุวัดดรอวะซุนซิลูฮัตตายะกุลรอซูลวัลลซีนะอามานูมะฮูมะตานัศรุลลอฮ์อะลาอินนะนัศรุลลอฮิกอรีบในซูเราะห์บะเกาะเราะห์อายะห์ที่214อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า พวกเจ้าคิดหรือว่าจะได้เข้าสวรรค์ โดยที่ได้เยี่ยงอย่างของผู้ล่วงลับก่อนหน้าพวกเจ้ายังไม่ได้มายังพวกเจ้าเลยซึ่งพวกเขาได้ประสบกับความทุกข์ยากความอดอยากความเดือดร้อน พวกเขาเลยหวั่นไหวจนกระทั่งรอซูลและผู้ศรัทธาที่อยู่กับเขากล่าวว่าอัลลอฮ์จะช่วยเหลือเราเมื่อไหร่การช่วยเหลือจากอัลลอฮ์จะมาเมื่อไหร่ พึงทราบเถิดว่าการช่วยเหลือของอัลลอฮ์นั้นอยู่ใกล้แล้วพี่น้องครับ รายงานจากท่านค็อบบาบอิบนุอารอสเล่าว่าฉันได้ขอให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมช่วยปกป้องพวกเรา ให้ท่านนบีนั้นขอต่ออัลลอฮ์เพื่อที่จะให้ช่วยเหลือพวกเราในขณะที่พวกเรานั้นได้รับการถูกทำร้ายรังแกจากบรรดามุชริกีนนครมักกะฮ์ ท่านนบีก็จึงเตือนสติเพื่อที่จะให้เรานั้นมีความอดทนว่า ประชาชาติก่อนหน้าพวกเจ้าโดนจับฝังในหลุมค่อนตัวและถูกผ่าศีรษะด้วยกับเลื่อยออกเป็นสองซีก แต่ก็ไม่ทำให้พวกเขาละทิ้งศาสนาได้บางครั้งถูกทรมานด้วยกับการขูดหนังขูดเนื้อที่ร่างกายด้วยกับคราดเหล็ก แต่ก็ไม่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นละทิ้งศาสนาได้ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าทุกสิ่งจะดีขึ้นอย่างแน่นอน จนกระทั่งว่าการเดินทางจากเมืองซอนาไปยังเมืองฮาดรามอตเป็นเมืองที่อยู่ในประเทศเยเมนเนี่ยจะปลอดภัยและเป็นสิ่งที่จะไม่มีความน่ากลัวเว้นแต่การกลัวอัลลอฮ์เท่านั้นหรือการกลัวสุนัขจิ้งจอกที่จะมากินแกะเท่านั้น แต่พวกเจ้านั้นใจร้อนเกินไปต่างหากเล่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปลอบใจบรรดาผู้ศรัทธาคนที่ถูกทรมาน ในขณะนั้นเพื่อต้องการที่จะตักเตือนสอนให้พวกเขาเหล่านั้นมีความอดทนว่าคนในสมัยก่อนเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นถูกจับฝังถูกเอาเลื่อยมาผ่าศีรษะผ่าร่างกายออกเป็นสองซีกนะครับถูกเอาเหล็กเอาหวีเนี่ยมา ขูดที่ผิวหนังของพวกเขา แต่สิ่งเหล่านี้นะครับมันก็ไม่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นละทิ้งศาสนาของอัลลอฮ์ไปได้ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับนี่คือความอดทนอันสูงส่งท่านซะบินอบีวะกอสรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่า กุนตุยารอซูลุลลอฮ์อายุนนัสอาชัดดุบะลาฉันเนี่ยได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงบุคคลประเภทใดที่อัลลอฮ์นั้นจะทดสอบมากที่สุด โดนทดสอบจากอัลลอฮ์หนักที่สุด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบว่าอัลอัมบิยาซุมมัลอัมซะลุฟัลอัมซะลุฟะยุบตะลัรรจุลุอะลาฮะซะบิดีนิฟะอินกานะดีนุฮูซุนบันอิชตัดดะบะลาอูฮูวะอินกานะฟีดีนิฮิริกะตุนอิบตุลีอะลาฮะซะบิดีนิพี่น้องผู้ศรัทธาครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่า คือบรรดานบี ถัดมาก็เป็นบรรดาผู้ที่มีสถานะใกล้เคียงท่านนบีต่อมาก็ไล่ไปตามลำดับคนคนหนึ่งจะได้รับบททดสอบก็ขึ้นอยู่กับความเคร่งครัดต่อศาสนาของเขาหากว่าเขาเป็นคนที่เคร่งครัดมากก็จะถูกทดสอบมากกว่าผู้ที่ไม่เคร่งครัด ฉะนั้นพี่น้องครับ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าฟะมายับเราะฮุลบะลาบิลอับดิฮัตตายัตรุกะฮู ยัมชีอะลัลอัรฎมาอะลัยฮิคอตีอะบันทึกโดยอิหม่ามติรมิซี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังเล่าหะดีษบทนี้ต่อไปอีกว่าการทดสอบนั้นจะเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอจนกระทั่งอะไรครับความผิดจะถูกลบล้างไปจนหมดไปจากตัวของเขานะครับฉะนั้นความผิดที่เรามีนั้นมันจะลบล้างด้วยกับการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับชายคนหนึ่งเอ่ยถามอิหม่ามชาฟีอีรอฮิมะฮุลลอฮ์ว่าท่านอบูอับดุลลอฮ์ระหว่างคนที่มีความสุขที่รู้จักขอบคุณกับคนที่ถูกทดสอบและอดทนใครจะมีความประเสริฐมากกว่ากัน ท่านอิหม่ามชาฟีอีได้ตอบว่าเขาจะยังไม่มีความสุขจนกว่าเขาจะถูกทดสอบแท้จริงแล้วอัลลอฮ์ ได้ทดสอบนบีนูฮ์นบีอิบราฮิมนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อพวกเขาต่างมีความอดทนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้พวกเขาอยู่อย่างมีความสุข ใครคนหนึ่งอย่าได้คิดเลยว่าเขาจะรอดพ้นจากความเจ็บปวดไปได้ฉะนั้นพี่น้องครับ การมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ มันต้อง มีทั้งสุขทุกข์เจ็บป่วย รวยจนนะครับมีอุปสรรค ไม่มีใครที่จะรวยไปตลอดชีวิตไม่มีใครที่จะจนไปตลอดชีวิตไม่มีใครที่จะมีความสุขไปตลอดชีวิตและไม่มีใครที่จะเจ็บป่วยไปตลอดชีวิตนี่คือชีวิตของผู้ศรัทธานี่คือชีวิตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดเอาไว้แล้วฉะนั้นเราจะทำอย่างไรที่จะให้เราเหล่านั้น ยืนหยัดท่ามกลางวิกฤตมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะอะดัลลอฮุลลซีนะอามานูมินกุมวะอามิลุสศอลิฮัตลายัสตัคลิฟันนะฮุมฟิลอัรฎิกะมัสตัคลาฟัลลซีนะมินกับลิฮิม อัลลอฮฺบอกว่าอัลลอฮฺได้สัญญากับบรรดาผู้ศรัทธาและบรรดาคนที่กระทำดีทั้งหลายในหมู่ของพวกเจ้าว่าแน่นอนจะให้พวกเขาเนี่ยเป็นตัวแทนสืบช่วงในแผ่นดินดังนั้นพระองค์เคยให้มีตัวแทนสืบช่วงมาก่อนพวกเขาแล้ว ท่านอิหม่ามอิบนุกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่าฉันขอต่ออัลลอฮ์ให้พวกท่านนั้นมีคุณสมบัติ3ประการดังต่อไปนี้ 1พี่น้องครับ เราจะต้องขอบคุณต่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์ความเมตตาของอัลลอฮ์ที่เราได้รับ 2จะต้องเป็นบุคคลที่อดทนเมื่อเราเจอบททดสอบโดนทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและ3จะต้องเป็นผู้ที่ขออภัยโทษขอลุแก่โทษต่อความผิดที่เกิดขึ้น เพราะว่า3ประการนี้แหละพี่น้องครับจะเป็นการแสดงถึงการมีความสุขของมนุษย์ และเป็นสิ่งที่จะบ่งชี้ถึงความสำเร็จในการดำเนินชีวิตจะไม่มีใครหลุดพ้นไปจาก3ประการนี้นะครับในการดำเนินชีวิตของเขาบนโลกนี้ได้เลย ดังนั้นนะครับขอให้เราอดทน กับสิ่งอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นที่ถูกทดสอบจากอัลลอฮ์และขอบคุณเมื่อเราได้รับจากอัลลอฮ์ไม่ว่าเราจะได้อะไรก็ตามเล็กๆน้อยๆการขอบคุณนั้นจะยิ่งเพิ่ม ความสุขให้กับคุณในการใช้ชีวิตในโลกนี้และประการที่3ที่อิบนุกอยยิมกล่าวก็คือการขออภัยโทษฉะนั้นการลบล้างความผิดกับเรานั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานความจำเริญในการใช้ชีวิตให้กับเราดังนั้นการทดสอบจะประสบกับผู้ศรัทธานั้นถือว่าเป็นการลบล้างความผิดเป็นการยกสถานะจนกระทั่งเขานั้นสามารถที่จะแยกแยะจากสิ่งที่ดีที่ชั่วได้มีหะดีษบทหนึ่งได้รายงานจากอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่า วันหนึ่งเนี่ยฉันได้เข้าไปเยี่ยมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่ท่านนบีกำลังป่วยหนัก และฉันก็ได้สัมผัสกับมือของท่านนบีและเอ่ยถามท่านนบีว่า ท่านนบีเจ็บปวดทรมานมากหรือครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จึงตอบว่าใช่แล้ว ฉันเจ็บปวดมากขนาดเท่ากับเจ้าสองคนที่กำลังเจ็บป่วยและฉันก็กล่าวว่านั่นเป็นเพราะว่าท่านนั้นได้รับภาคผลสองเท่ามิใช่หรือท่านนบีก็ตอบว่าใช่ แล้วท่านก็กล่าวต่ออีกว่า มามินมุสลิมยูซีบุฮูอาตามารดุนฟามาซิวาฮูอิลลาฮัตตัลลอฮุละฮูซัยอาติฮิกะมาตะฮุตุชชะญะเราะตุวะรกฮาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าไม่มีมุสลิมคนใดที่ประสบกับภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือสิ่งอื่นๆที่เป็นบททดสอบที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขา เว้นแต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างความผิดของเขาดังใบไม้ที่ร่วงหล่นออกจากต้นนะครับนี่เป็นหนึ่งในคุณงามความดีที่เราเจอบททดสอบพี่น้องเจ็บป่วยพี่น้องไม่สบายนะครับพึงทราบเถิดว่าสิ่งเหล่านี้คือการลบล้างความผิดที่เกิดขึ้นกับตัวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวอีกว่าวะมัยยุริดิลลาฮุบิฮิค็อยรันยุซิบฮุมินบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีผู้ใดที่อัลลอฮ์ประสงค์ที่จะให้เขาได้รับความดีอัลลอฮ์จะทดสอบเขาฉะนั้นการทดสอบเราอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีแต่สำหรับบรรดาผู้ศรัทธาคือความดีคือการยกสถานะและเป็นการสอนให้เราได้รับรู้ว่านี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กำหนดเกิดขึ้นให้กับเราซึ่งบรรดานบีคนดีๆก่อนๆนั้นพวกเขาเหล่านี้ก็ได้ประสบกับสิ่งเหล่านี้แล้วฉะนั้นท่านอบูอุบัยดะห์อัลอาฮรอวีอธิบายว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะทดสอบพวกเขาด้วยกับอุปสรรคต่างๆเพื่อที่จะทดแทนความดีให้แก่พวกเขาปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่าบรรดาผู้ปฏิเสธต่างก็ร่วมมือกันต่อต้านอิสลาม ซึ่งแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันก็สอดคล้องกับคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีได้พูดเอาไว้แล้วนบีกล่าวว่าประชาชาติต่างๆ จะรุมกินโต๊ะพวกเจ้า ดังผู้ที่มาลุมล้อมเพื่อที่จะรับประทานอาหารของพวกเขา มีผู้ถามขึ้นว่าในวันนั้นเรามีจำนวนน้อยใช่ไหมท่านนบีก็ตอบว่าเปล่าหรอกแต่ทว่าพวกเจ้านั้นมีจำนวนมากแต่พวกเจ้านั้นมีมากเหมือนกับฟองน้ำที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำโดยที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะทำให้ศัตรูนั้นไม่หวั่นกลัวต่อพวกเจ้าและจะทำให้จิตใจของพวกเจ้านั้นอ่อนแอฟะกอละกออินยารอซูลุลลอฮ์มาฮุวัลวะฮนุมีผู้ชายคนหนึ่งถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าแล้วเราจะอ่อนแอได้อย่างไรครับท่านนบีและนบีก็ตอบว่าความอ่อนแอของประชาชาตินี้ที่จะเกิดขึ้นนั้นก็คือฮุบบุดดุนยาวะกอรอฮิยะตุลเมาต ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้คำตอบสุดท้ายในตัวบทหะดีษบทนี้นะครับนั่นหมายถึงว่าความอ่อนแอในประชาชาตินี้คือการลุ่มหลงในดุนยาการเพลิดเพลิน ในดุนยาจนทำให้พวกเขาเหล่านั้น ละทิ้งศาสนาละทิ้งคำสอนของศาสนานะครับแล้วก็รังเกียจความตาย หนทางที่จะทำให้เรานั้นรอดพ้นวิกฤตดังกล่าวด้วยกับการยึดมั่นอัลกุรอานปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างเคร่งครัดและทิ้งสิ่งที่เป็นบาปและสิ่งที่เป็นภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมุมินนั้นผู้ศรัทธาจะต้องมีความเชื่อมั่น ต่อการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ที่จะเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้แม้ว่าศัตรูนั้นจะมีจำนวนมากเพียงใดมีอำนาจมากแค่ไหนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะช่วยเหลือปกป้องศาสนาของพระองค์รวมถึงบรรดาผู้ศรัทธาอีกด้วยฉะนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าจนกระทั่งบรรดารอซูลต่างก็หมดหวังและคาดว่าบรรดามุชริกีนจะไม่ตอบรับสัจธรรมอีกแล้วการช่วยเหลือของเรานั้นได้มายังพวกเขาดังนั้นผู้ที่เราประสงค์บรรดารอซูลและผู้ศรัทธาจะถูกช่วยเหลือให้รอดพ้นและย่อมไม่มีใครที่จะมาขัดขวางการลงโทษของเราต่อบรรดาผู้ที่ฝ่าฝืนได้ฉะนั้นพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าวะลาตัยอาซูมิรรูฮิลลาอินนะฮูลายัยอาซูมิรรูฮิลลาอิลลัลกอมุลกาฟิรูน และพวกเจ้าอย่าได้ท้อหมดหวังต่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์เลยแท้จริงไม่มีผู้ใดที่หมดหวังต่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์นอกจากบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเท่านั้นและอัลลอฮ์บอกว่าแน่นอนเราจะให้การช่วยเหลือต่อบรรดารอซูลของเราและบรรดาผู้ศรัทธาด้วยการใช้ชีวิตบนโลกนี้ในวันที่พวงพยานจะยืนยันเป็นพยานวันซึ่งข้ออ้างของผู้ที่อยุติธรรมจะไม่มีคุณค่าใดๆทั้งสิ้นพวกเขาจะได้รับการสาปแช่งอย่างสาสมและที่พำนักอันชั่วช้ายิ่งนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวชีวิตบททดสอบของบรรดาผู้ศรัทธาให้เราได้รับรู้ว่านี่แหละครับเราจะต้องอดทนเพื่อรางวัลอันยิ่งใหญ่ในวันอาคิเราะห์วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิฮิอัจมาอีน